มาถึงก็ตัดแล้วก็ตัดและบีบเกลือเพิ่มโซเดียมในร่างกายแล้วก็นวดนวดนวดไม่ต้องพูดพร่ำทำเป็นใส่หน่อยก็เบิ่มเบิ่มเข้าไปหน่วยที่มีกลิ่นหอมอยู่ในตัวอยู่แล้วบวกกับปลาแซลมอนยอดฮิตเนื้อผิวตอนดูชุ่มฉ่ำละลายต้องมีสีขาวมันแซ่บจัดเจงเอาละลุยละลายก็ซอนลูพี่ลงไปเลยแล้วก็รอ รอ รอ
A few moments later.
แล้วก็ตามด้วยมอสซาเรลลาชีสลงไปแล้วก็เปิดไฟเบิ่ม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 ชีสได้ที่ปุ๊บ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 แบบนี้ก็โอเคเสร็จละครับแซลมอนย่างเนยชีสจืด โอชิ